คำว่า却ในภาษาจีน แปลว่าอะไร สื่อความหมายว่าอะไรใช้ยังไง วันนี้เรามาเรียนกันเลยครับคำว่า却แปลว่ากลับ แต่ไม่ใช่กลับแบบกลับบ้าน กลับประเทศตัวเองนะ ไม่ใช่กลับแบบนั้น แต่เป็นกลับที่บ่งบอกถึงว่าทิศทางของประโยคมีการหักเห หรือไปในอีกทิศทางหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าจะมา แต่กลับไม่ได้มา ก็คือกลับตัวนั้นเลยครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างเลยครับ ข้างนอกหนาวมาก ในห้องอากาศกลับอบอุ่นมาก外面很冷，室内却很暖和。室内แปลว่าในห้อง暖和ก็คืออบอุ่น อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ฉันบอกเตือนเขาด้วยความหวังดี เขากลับฟังไม่เข้าเลยแม้สักคำ我好意劝他，他却一句话都听不进去。好意คือเจตนาดี หวังดี劝คือบอกใครบางคนว่าสิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรหรืออย่าทำ
ฉันกำลังจะออกจากบ้านพอดี แต่ฝนกลับตกลงมาอย่างหนัก我正要出门，却下起了大雨。แม้เขาจะพูดไม่เยอะ แต่พูดมีเหตุผลมาก虽然他话不多，却说得很有道理。道理แปลว่าเหตุผลค่ะ ใครสนใจที่อยากเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นสามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ